แอคเติมเสริมรวยจากแฮปปี้มอบเงินแสนให้ร้านค้า
ได้เวลาไปมอบเงินแสนให้กับคนขายแฮปปี้กันแล้ว
คนขายแฮปปี้ รวยรวยรวยแฮปปี้แมน ออกปฏิบัติการ
แอคเติมเสริมรวยก็มาแล้วมาแจกอะไร มาแจกให้ใคร มาแจกให้ใคร แต่ที่รู้เขาอยู่แถวนี้แต่ละลา แจกสวัสดีครับ
ยินดีด้วยครับ
ที่ร้านอะไร
ร้านคุณเพชร
และได้อะไร
ได้เงินแสน
และได้อะไร
ได้เงินแสน
เอาไหมเอาไหม
เอาสิ ดีใจสุดๆดีใจสุดๆดีใจสุดๆ
เงินแสนนี้ เอาไปทำอะไร
เดือนนี้เป็นมีวันแม่ใช่ไหมเป็นวันแม่มอบให้แม่
คนแรกนะครับของแคมเปญยิ่งใหญ่แคมเปญแห่งความสุขแอคเติมเสริมรวย เรามาร่วมยินดีให้กับคุณรุ่งเพชร
เงินแสนนี่หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะเดี๋ยวจะรีบไปขายต่อก็จะได้อีก100,000
แล้วผมจะเดินทางไปมอบเงินแสนให้คุณ